มีเคสมาเคสหนึ่งเราบอกว่าอยากที่จะวางแผนการเงินครอบคลุมครบทุกด้านเลย 1 เราต้องรู้นะคะ ในส่วนของรายได้รายจ่ายนะคะ เพราะว่ามันจะเห็น flow เงินว่าเวลาที่คุณมีรายได้แบบนี้คุณเอารายได้เนี้ยไปทำอะไรบ้าง เช่น คุณเอาไปเก็บ ส่วนที่ 2 ที่เราต้องเก็บคือสินทรัพย์หนี้สินทำไมเราต้องเก็บหน้านี้ เพราะว่ามันเป็น flow จากหน้าแรก เราจะเห็นว่าเงินเหลือเราอะเอาไปบริหารจัดการอย่างไร part ที่ 3 คือใน part ของเป้าหมาย เป้าหมายเนี่ยแล้วแต่คนจริงๆเนาะแต่เป้าหมายหลักๆ เช่น เกษียณ ถ้าคุณมีทั้งหมดเนี่ยคุณต้องรู้เป้าหมายด้วย พอคุณรู้เป้าหมายแล้วเนี่ยไอ้เป้าหมายที่คุณต้องการเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ เมื่อไหร่ คุณจะได้รู้ว่าเวลา flow เงินมา สิ่งที่คุณบริหารจัดการมันควรจะจัดการหรือการบริหารอย่างไรนะคะ